สวัสดีครับ วันนี้ร้านบิ๊กมอเตอร์ไซค์นะครับ มานำเสนอ รถบิ๊กไบค์1คันนะครับ เพิ่งเข้าใหม่นะครับ เป็น Yamaha FZ09 ปี 2015 นะครับ สีแดงสดสีเดิมนะครับ รถเจ้าของเดียวไม่เคยล้มไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยๆ หล่อๆ กันเลยนะครับ มาพร้อมชุดท่อ full Akrapovic ไทเทเนียมนะครับ อันเนี้ยทางร้านจัดให้ใหม่เลยนะครับ ท่อเดิมเราไม่ขายนะครับ เพราะชีวิตของผมคือการแต่งรถนะครับผม แต่งให้เหมือนเราใช้เองทำให้เหมือนเราใช้เองนะครับ คันนี้ปี 2015 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 14,000 โลแท้นะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ มัดจำ 10% นะครับ เมื่อรถถึงท่าน ท่านค่อยจ่ายที่เหลือนะครับผม รถคันนี้สวยครับ สีเดิมฟอร์มดีนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เล่มสวยนะครับ รถสวยด้วยนะครับ น้องๆมือหนึ่งเลยนะครับ เจ้าของสายจอดนะครับผม ดอกยางก็แน่นๆเหลือๆนะครับ สีสวยนะครับ รถสวยนะครับ รถสะอาดไม่สกปรกไม่เลอะเทอะไม่แต่ง เลอะๆนะครับ คันนี้มากับท่อ Akrapovic นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนะครับ ท่อ Akrapovic Full ไทเทเนียมนะครับ ถึงไม่ใช่ท่อแบรนด์แท้หรือท่อแท้นะครับ ผมก็จัดให้ใหม่นะครับ ดีกว่าท่อเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าร้านผมเนี่ย จะถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ผมจัดท่อให้ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาเป็นท่อเดิมหรือท่อ แต่งแบบ ยังไงอะแบบเลอะๆป๋องๆไงอะ ผมจัดให้ใหม่เลยนะ เอาใจลูกค้าหน่อยนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันเอกสารการโอน 100% นะครับ โอนไม่ได้ภายใน 30 วันติดต่อที่ร้านได้นะครับ ยินดี ดำเนินการให้หรือตามเอกสารหรือรับผิดชอบ 100% นะครับผม ก็ สวยๆหล่อๆลั่นๆเลยนะครับ หล่อๆลั่นๆเลย คันนี้เปิดที่ 165,000 บาทนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับ จัดส่งในทั่วประเทศนะครับผม สดรถเยอะนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะครับ หรือมีเพื่อนนะฮะ หรือมีรถรุ่นนี้นะครับ ที่จอดและไม่ได้ใช้หรือติดไฟแนนซ์อยากลดภาระอยากปิดภาระนะครับ เสนอมาขายทางเราได้นะครับ ทางเราก็รับซื้อนะครับ ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับผม ให้ราคาดีครับผม มีทีมงานไปรับรถทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะฮะ ซื้อง่ายจ่ายสดให้ราคาสูงนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจคันนี้นะครับ ราคา 165,000 บาทนะครับ รถปี 2015 นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0955289130 บิ๊กครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่งกันครับ ก็ของแต่งจะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มาทางด้านนี้ก็มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็กันล้มนะครับผม ยางก็ดอกเหลือๆนะครับ หน้าหลัง ท่อใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นฟูลไทเทเนียม Akrapovic นะครับผม และที่เหลือก็เดิมๆนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้บอกเลยสวยมากนะครับ รถไมล์ 14,000 นะครับผม ไมล์แท้ 100% นะครับผม ท่านใดที่หาอยู่นะครับ แล้วเห็นคลิปนี้ลงไปนะครับ รีบติดต่อมาเลยนะครับ ถ้าสนใจหรือหาอยู่นะครับ เพราะว่า ทางผมเนี่ยขายเร็วมากเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้มีเยอะนะครับ ต้องแย่งกันหน่อยเนาะ บางท่านตัดสินใจ 2-3 วันก็มาอีกทีก็ไม่ทันแล้วรถไปแล้วนะครับผม รถได้ส่งได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับ รับประกันเอกสารการโอนให้ 100% นะครับผม รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ มัดจำมาส่งเลยนะครับ มัดจำปุ๊บส่งปั๊บนะครับ รุ่นนี้จะมีข้อดีคือ ราคาดีราคาถูกจับต้องได้นะครับ แล้วก็มีโหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มเซตโหมด A โหมด B Standard นะครับ โหมด A ก็บิดยกล้อเลยนะครับ โหมด B ก็จะ smooth smooth นิ่มๆเนิบๆนะครับถ้า Standard ก็มีกระโชกโฮกฮากมากนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรถที่ torque หนักนะฮะ กระแทกคันเร่งเป็นรอยนะฮะ ใครชอบรถแรงๆ ราคาดีๆนะครับ ความคุ้มค่าแบบนี้นะครับ ติดต่อได้นะครับผม ราคาถูกนะครับ จับต้องได้นะครับ 900 ซีซี 3 สูบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะเนาะ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆชมนะครับ หรือ อยาก สอบถามอะไรก็เม้นต์มาถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อทาง Facebook ทางอะไร เดี๋ยวผมลงไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ